ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสดยามเช้านะครับวันนี้วันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2557 นะครับผมณรงค์สุทธิรักษ์มาทำหน้าที่แทนคุณไพศาล มังกรไชยา 1 วันนะครับตลาดหุ้นเช้าวันนี้นะครับก็เปิดปรับตัวบวกขึ้นไปได้ 3.70 จุดนะครับแล้วก็ณขณะนี้ก็รู้สึกว่ากำลังนะครับมีการปรับตัวบวกขึ้นไปนะครับก็จะต้องติดตามดูกันว่าจริงๆแล้ววันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราจะไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องราวอื่นนะครับย้อนกลับไปดูเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เส้นเด็กปิดตลาดไปนะครับก็บวกขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับหลังจากที่เปิดตลาดนะครับประธานโทษช่วงเปิดตลาดนะครับมีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยหลังจากนั้นก็ปรับตัวลงไปอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันเลยนะครับจนกระทั่งปิดตลาดนะครับเมื่อวานนี้ปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 1,388.29 จุดนะครับก็ลบไป 8.55 จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่นะครับลบ 0.61% ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นนะครับเมื่อวานนี้ 45,499.36 ล้านบาทนะครับแต่ทีนี้สูงสุดเมื่อวานนี้ในช่วงเปิดตลาดนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับบวกได้ 1.60 จุดนะครับเส้นเด็กไปอยู่ที่ 1,398.44 จุดนะครับส่วนต่ำสุดเมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณสัก 4 โมงนะครับ3โมงกว่า 4 โมงเย็นเนี่ยนะครับก็ ลบไปถึง 15.83 จุดนะครับโดยเส้นเด็กลงไปลึกนะครับอยู่ที่ 1,381.01 จุดนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนกระทั่งในท้ายตลาดเนี่ยก็ปรับตัวกลับขึ้นมาได้นะครับจนทำให้ติดลบไปนิดหน่อยนะครับลบไปเพียงแค่ 8.55 จุดเท่านั้นเองนะครับแน่นอนว่ากลุ่มนักลงทุนต่างชาตินะครับก็ยังคงขายต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ขายสุทธิถึง 3,356.79 ล้านบาทนะครับในขณะที่สถาบันเมื่อวานนี้ก็ขายนะครับขายสุทธิไป 440.17 ล้านนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับบัญชีหลักทรัพย์หรือ Prop Trade นะครับซื้อสุทธิ 357.16 ล้านนะครับในขณะที่รายย่อยเมื่อวานนี้ซื้อสุทธินะครับ 3,439.79 ล้านนะครับเมื่อวานนี้รายย่อยเนี่ยฝั่งซื้อไป 28,887 นะครับ 28,877 นะครับส่วนฝั่งขายเนี่ยก็นะครับขายไป 25,438.16 จุดนะครับห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับเมื่อวานที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับปตท.เมื่อวานนี้นะครับ PTT ลบไป 8 บาทนะครับอยู่ที่ 296 นะครับในขณะที่ KBank นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ลบไป 5 บาทนะครับอยู่ที่ 184 นะครับแล้วก็สวัสด์นะครับ เมื่อวานนะครับบวกได้อยู่ตัวเดียวนะครับบวกไป 90 สตางค์นะครับอยู่ที่ 14 บาท 90 นะครับแล้วก็ CK นะครับชอกันช่างไม่แน่ใจเมื่อวานมีข่าวอะไรนะครับบวกไปบาท 70 สตางค์นะครับอยู่ที่ 19 บาท 70 แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 นะครับคือ Advance นะครับเมื่อวานนี้ลบไป 2 บาทนะครับอยู่ที่ 231 นะครับแต่ว่าไปดู star เมื่อวานนี้นะครับ6ตัวนะครับที่จับขึ้นมาดูนะครับมี True มี Ever มี Super มี Jazz มี Ichi นะครับแล้วก็มีสวัสด์นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ True เนี่ยก็ลบไป 10 สตางค์นะครับ6บาท 70นะครับ Ever เมื่อวานลบไป 33 สตางค์นะครับบาท 66 นะครับแล้วก็ซูเปอร์เมื่อวานลงเยอะหน่อยนะครับลงไปถึง 20.16% นะครับลบไป2บาท 50นะครับอยู่ที่9บาท 90 ส่วน Jazz เมื่อวานนี้ลบไป 15 ตังค์ครับอยู่ที่7บาท 75 อิชิเมื่อวานลบไป 45 สตางค์นะครับก็ อยู่ที่28 บาท24บาท 80นะครับในขณะที่สวัสด์นะครับเมื่อวานบวกอยู่ตัวเดียว 14บาท 90 สตางค์บวกไป 90 สตางค์นะครับอันนั้นก็เป็นอารมณ์ของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับส่วนยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับฟุตซี่ร้อยปิดนะครับเมื่อคืนนี้เขาปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเปิดบวกอยู่ 2 ตลาดก็คือ DAX ของเยอรมนีแล้วก็ CAC 40 ของฝรั่งเศสนะครับก็ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งของยูเครนนะครับที่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือจะไม่ต้องมีการเลือกตั้งในรอบที่2นะครับเพราะว่าผู้ที่ได้รับชัยชนะก็คือมหาเศรษฐีในอุตสาหกรรมผลิตช็อกโกแลตนะครับที่มีชื่อว่าเปโตรโปโรเชนโกเนี่ยนะครับ เขามีนโยบายสนับสนุนตะวันตกปรากฏว่าได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับเกินกว่า50%นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้งใหม่แต่อันเนี้ยก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยประชาชนของชาวยูเครนโดยส่วนใหญ่นะครับยกเว้นในภาคตะวันออกเนี่ยเขาก็ยังให้ความนิยมตะวันตกอยู่นะครับอันนี้ก็เลยส่งผลทำให้ตลาดหุ้นนะครับของเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับมีการปรับตัวบวกขึ้นไปนอกจากนี้นะครับปรากฏว่าพรรคของนายกรัฐมนตรีมาเตโอเลนซี่นะครับในอิตาลีเนี่ยอันนี้ก็บอกว่ามีแนวคิดแบบซ้ายจัดนะครับปรากฏว่าได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกของสภายุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้หุ้นในซีกในกลุ่มของธนาคารอิตาลีนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียวเนื่องจากว่าเขามองกันว่านะครับการที่นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาของรัฐสภายุโรปเนี่ยครับจะทำให้นะครับ เปโตรเนี่ยนะครับมีความสามารถในการจัดการระบบเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับส่วนตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนนี้ปิดทำการนะครับเป็นวัน Memorial Day นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีราคาหุ้นนะครับจากยุโรปนิวยอร์กนะครับมาที่เอเชียกันบ้างเมื่อเช้านี้นิเกอิเปิดทำการนะครับ15 นาทีแรกเนี่ยก็ปรับตัวบวกขึ้นไปได้ถึง 80.12 จุดนะครับหรือคิดเป็นบวกถึง 55% นะครับก็ได้แรงหนุนจากการดีดตัวขึ้นของตลาดหุ้นในยุโรปเมื่อคืนแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเยนก็เลยทำให้เยนนะครับมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับแต่เมื่อเช้านี้นิเกอินะครับล่าสุดเนี่ย 9:30 นบวกอยู่นะครับ 0.71% นะครับเซี่ยงไฮ้บวกนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สเตทไทม์สิงคโปร์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจาการ์ตาเข้าใจว่าน่าจะปิดนะครับไม่มีข้อมูลนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับลบอยู่ 0.15% นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดหุ้นเอเชียและ AEC นะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับก็ปิดตลาดเทียบเท่ากับราคาปิดเมื่อวันศุกร์เลยนะครับเมื่อวานนี้ปิดไป 32.59 บาทถึง 32.60 บาทนะครับเช้าวันนี้ก็มีการนะครับเงินบาทในทรงตัวนะครับ 32.56 บาทถึง 59 เยนอยู่ที่ 101.93 นะครับยูโรอยู่ที่ 1.3664 นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของค่าเงินนะครับส่วนราคาน้ำมันสุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้ตลาดปิดทำการนะครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับตรวจสอบทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 10:45 น. WTI นะครับบวกWTI ลบอยู่ 0.03 นะครับ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอยู่ที่ 104.32 นะครับเบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษอันนี้ก็ทางอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ 10:45 บวกอยู่ 0.18 ดอลลาร์นะครับคือบวกอยู่ 18 เซนต์นะครับอยู่ที่ 110.50 ส่วนดูไบนะครับเป็นการปิดตลาดเมื่อวานนี้ตลาดสิงคโปร์นะครับลบอยู่ 26 เซนต์นะครับ 106.60 นะครับเหตุผลก็คือ ราคาน้ำมันดิบเริ่มปรับตัวลดลงหลังตลาดมั่นใจว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดียูเครนอาจจะช่วยลดความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ ยังมีเรื่องราวของระบบเศรษฐกิจนะครับที่ณขณะนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับก็คงจะต้องติดตามดูกันนะครับเอาละครับช่วงนี้เราต้องไปพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบราคาทองคำกันครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
เอาละครับราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนี้นะครับก็ปิดทำการนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปดูราคาซื้อขายนะครับบนระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเช้าวันนี้เวลา 9:45 น.นะครับก็ โคเม็กซ์นะครับอยู่ที่ 1,292 เหรียญกับ 80 เซนต์นะครับก็ปรากฏว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 1 เหรียญกับ 10 เซนต์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะเป็นผลจากการเลือกตั้งของยูเครนนะครับที่บอกว่านะครับเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตนะครับเปโตรโปโรเชนโกนะครับก็มีนโยบายสนับสนุนตะวันตกนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยลดความต้องการนะครับลงทุนในตลาดทองคำนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับราคาทองคำบ้านเราประกาศราคาเป็นครั้งเดียวนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือราคาเท่ากับวันเสาร์นะครับก็คือขายออกอยู่ที่ 19,950 นะครับส่วนเช้าวันนี้ประกาศราคาแล้วนะครับก็ยังไม่นะครับครั้งแรกนะครับประกาศราคาแล้วก็เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงราคานะครับโดยโค้ดค่าเงินบาทอยู่ที่ 32 บาท 58 สตางค์นะครับราคา Gold Spot อยู่ที่ 1,293 นะครับเอาละครับหมดเวลานะครับ SET Index ล่าสุดนะครับตอนนี้ยังบวกได้อ่อนๆนะครับบวกอยู่ 6.28 จุดนะครับวันพรุ่งนี้กลับมาพบกับสดยามเช้าใหม่นะครับเข้าใจคุณไพศาลคงจะกลับมากระทำการแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ